ขนาดมีลูกระเบิดยิงหนวดขาดยังไงนี่เลยไอ้วะ
นี่วะ เบอร์เกอร์ขายป่ะตุ้ยถ้าดูเบอร์เกอร์ให้หน่อยดิ
Has become a necessity. It is now up to us to make the ultimate sacrifice for the safety of the sovereign colonies that we have sworn to protect. We understand we cannot expect 100% compliance.
อุ้ย เหี้ยอะไรวะตกใจ
Therefore, the military arm of the quarantine campaign will divide into three tiers of soldiers and sweepers.
<coughs> ตัวอะไรมันเกี่ยวมึงเมื่อกี้น่ะ
น่าจะมีตัวอะไรสักอย่างอ่ะถ้าปล่อยแม่งเข้าไปมันจะพันหัวไงแล้วก็หัวขาด เออนายแน่ใจตัวเล็กๆนั่นแหละแม่งมีปืนดอกนะ โอ้ยอย่าเข้าหัวกูอย่า เอ้ยเอ้ยทุบ แม่งจะเข้ามันจะสิงหัวแบบอย่าให้มันสิง เฮ้ยสีแดงๆมันกระพริบว่าหยามคืออะไรวะต้องรีบไปปะ อ๋อระเบิด
ตัวระเบิด
เสียงอะไรมันอีดวะ อ๋อบั๊กในกล่อง ปล่อยมันไปเถอะ
เออบัก
อีดดังที่ผาย
เสียงไม่เหี้ยจัด
มันบั๊กอยู่ในกล่องนะครับ เฮ้ยมึงร้องดังไปแล้วแสบหู ทางไหนอะ
อันนี้
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งก่อแบบก่ออย่างนาน
ไอตัวเหี้ยไอ้เหี้ยนกอีกแล้วเนี่ยกลับมาทางเดิมอีกแล้วนี่วะ
มันก็น่าจะไปไปมามาอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าเราไปรับภารกิจจากผู้หญิงเมื่อกี้ไงให้เราหา3 ใบ
Okay, Isaac, I am done fucking around here. Danik has ships. We can take one, get out of here. If you care at all about Ellie, you will do this. For her.
Haven't you been paying attention? We're the only hope of saving our entire race.
There is no hope, Isaac, none.
อ่ะล็อกอีกแล้ว ลิฟต์นี้แม่ง ล็อกดีที่ผาย
The best we can hope for is to survive and get the hell off this planet.
ทำไมแถบเลือดมึงเหมือนดูเยอะจังวะเลย
แบบยาวจัดนะ
เออ เทียบกับของกูแล้วแม่งแบบ อะไรครับเนี่ย เสียงอะไรวะกอกแกกกอกแกกกูเราไม่ชอบเลย กระสุนเหลือน้อยจัดเลยพอสู้กับบอสเมื่อกี้
ต้องหาตู้คราฟแล้วคราฟกระสุนนะ เดี๋ยวให้เจอตู้คราฟแล้ว
ได้อยู่กระสุนยังพอเหลืออยู่หรอก กระสุนมันพอเหลืออยู่บ้าง กูอยากแปลงปืนใหม่แล้วปืนอยู่ไหนอุ้ย โพบเอนจินโพบเฟรมโพบอะไรมันจะแย่หมดเลยวะ เฮ้ย ได้รูปแบบชนิดปืนใหม่มาเลยเหรอ
เออกูเก็บมาได้อะ
มันคือปืนอะไรวะ เราต้องออกไปดูก่อนดีถึงจะรู้
This looks pretty lethal for science equipment. So what do I do with it?
พลาสมา
แต่พาร์ทมาแม่งกระสุนจะพอใช้อะไรวะ ปล่อยเหมือนเดิม
ไปลูกก่อน เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวสิงศพ โอ้ย อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ แต่มันยิงแบบรัวๆว่ะยาม
ใช่เหรอยิงแบบรัว
เอ้ยมันยิงแบบเป็น burst อะ เนี่ยมันยิงเป็น burst อะ
ๆก็ดีนะ มันต้องเล็งทีเดียวแล้วมึงยิงชุดเดียวอะ
เออแบบชุดเดียวแล้วมันหายไปเลยเว้ย
ปล่อยลูกก่อน
เฮ้ยเยอะเยอะว่าเยอะปะวะไม่เยอะเว้ย อยากแต่งได้เยอะเว้ยพาร์ทมากกูก็ดูงงแงงไงไม่รู้เว้ย
ยิงปืนมันออกไปช้าลองยิงดูแม่งปืนเนื่องจากก่อนจะออกไปอย่าพัดมา ไอ้ตัวพัดมาน่ะดีสุดละหลัง สิ่งอีกอะ
ช้ามาก ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ถ้ายิงดักก่อนที่มันจะสิงหัวได้อยู่
เหี้ยตัวน้อยไอ้สัสเชี่ย
ตัวน้อย
กูสไนกูไม่ได้หรอกไอ้สัสสไนกูสี่มีสี่นัดไอ้เหี้ยแม็กเดียว
แค่ reload ทันตอนยิงก็พอละ มันไปขวาเลยวะ อ้าว
ดีแล้วไม่มีให้เลือกชัดนะสัส
อย่าเลยเดี๋ยวขึ้นเล่นขึ้นลง
เขียนเลือก เจอพวกเหี้ยเด็กอะ
Don't worry about it.
อย่างงี้เหี้ยทำไม หมันไส้ไหมเหี้ย
อ้าวเราต้องลงเหรอวะ
แย่งเมีย แย่งเมียเพื่อนกูไอ้สัส
ใช่ไหมแล้วกูจะลงไปยังไง เดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
ก็ต้องเดินให้เข้าคัสซีน
ไม่รู้สึกกูต้องหมุนวะ เอาละไง
เฮ้ย มึงจะเอาไอ้เหี้ยนี่ออกมาทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจ
อยากจะได้พลังงานไอ้นี่มั้งไอ้ข้างล่างอะแล้วจะไปยุ่งอะไรกับตัวมันแล้วกูต้องทำไงต่อ เหี้ยปืนยิงฉมวก
ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเลยอีกฝั่งหนึ่งมีอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะ แต่มันก็แข็งมันไม่แข็งแล้วนี่หว่าที่มันยิงเข้า เห็นไหมวะ คือมันไม่ได้แข็งแล้วนี่หว่า เพราะมันสามารถยิง
มันเริ่มไม่นั่นออกแล้ว
แล้วง้างออกมาได้อะ คือ
เริ่มบางออกแล้ว
มันแสดงว่ามันกำลังละลายเว้ย
Isaac, you'll need to ride the cage out to the opening. Norton, can you help us?
ถ้าไม่เปิดอะเปิดอะไรวะ
I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down.
Yeah, whatever. Get in the cage.
ก็ห่อถุงดีๆก็ไม่ขึ้นละมั้งวางไว้บนเนี่ยไมโครเวฟก็ได้ อย่าไปวางไว้ตรงไอ้นั่นน่ะไอ้เครื่องปรุงกับหมดเยอะ
ข้างล่างเหรอวะ
พวกเหี้ยให้แต่เกิดพวกกูไปบู๊ไอ้สัส
มึงไม่ทำกันเองบ้างวะเออ
มึงก็อยู่สบาย
ขาดกูไปมึงจะมีชีวิตรอดกันไหมเนี่ย อ่ะ ปล่อยกูลงไปหน้าตาเฉยเลย
So Santos, how will this work exactly?
ขยับตัวไม่ได้
เข้าไปในตัวมันก็ต้องเยอะอะเด็เพราะไอ้นี่ตัวใหญ่ก็เหมือนลังอะ
ใช่เหรอ
And then what?
เหมือนลงไปในลังอะ
เออว่ะแล้ว
ดูดิ
เข้ามาในท้องมันเหรอ
เออเหมือนเข้าไปในท้องมันอะ เหี้ยปืนอะไรเร็วสุดวะเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง เนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันกำลังละลายใช่ปะล่ะมันก็ต้องมีตัวที่แบบเป็นไข่อยู่
ไม่มีบอกด้วยไอ้สัส
เอาแล้วมึงไปไหนวะซ้ายขวาร้ายซ้ายดี
ซ้าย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 แล้วกัน
เปลี่ยนปืน ไปสัตว์แล้วฟังเสียงยากด้วยเพราะตัวเองเหยียบแล้วยุบยับยุบยับ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ต้องยิงว่ะไม่ยิงไม่ได้เดี๋ยวมันระเบิดใส่ใช่ไหม
ไม่รู้อะ ไม่นะ
All right. Guess I just aim the probe and follow the ping. Doesn't sound too hard.
มันจะไม่ระเบิดแน่นะเนี่ยมันเป็นไข่เว้ย หรือต้องเอาปืนไฟเผาวะ
ลองดู ไม่ได้วะคงอาจจะต้องกลับมาจะได้ยิง ทางนี้ทางตันมา
โอ้ยเฮียมึงสว่างมาดีได้ไหมเนี่ย ไอ้เฮียแบบ
ไม่มีอะไรบอกเลยอะ ต้องส่องไฟตามทางนะ ซ้ายตันขวาขวาไอ้เหี้ยวนกลับมาที่เดิมไอ้สัตว์ ต้นตีน วนกลับมาที่เดิมมาเพื่อน
ถ้างั้น
เมื่อกี้เราไปซ้ายนี่ไม่เหรอเรามากลางตรงนี้ดิ
ผมงงไว้ แล้วแม่งอย่างมืดเราต้องส่องทางถ้าไม่ส่องมองไม่เห็น งั้นเรามาซ้ายนี้เลยได้ไหม
อะไรดิ
ซ้ายนี้ตันนี่หว่า
อะไรนะ เอาดิมันมาเยอะปะล่ะซื้อมาเยอะก็แบ่งกันหน่อย อะไรปะ อืมที่อร่อยที่ไหน
อร่อยดิยุบยับยุบยับเลยสัตว์บนหัวกูเนี่ย
โห
เสียงแม่งจวบจับจวบจวบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่าง บนหัวเหรอ เห็นว่ามันกระพริบอ่ะ
เนี่ย
เพราะปืนกู เอาไว้ทำไว้เพื่อฟาร์มของด้วย ยิงได้วะนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
เพราะปืนกูมีไว้สั่งเข็ม แล้วยังไงต่อวะกูถอยออกมาก่อนแล้วกันเน้นปลอดภัย กูเดินข้างใน
เฮ้ย เหี้ย
โอ้ยยังเยอะ เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่ตายด้วยยิงไม่ตายทำไมวะ เจียกูยังอย่าวิ่งมาอีกแล้วอ่ะ
ตรงนี้แคบ
This thing's got one hell of a
เฮ้ยแคบ
เฮ้ยยิงยากูหมด
Worth it work?
ไปวะ
ยากูหมดยากูหมด
Just a trickle.
แบ่งนะ
Get a fix on any specific location.
All right. I'm gonna find another nerve cluster.
ไม่พอแล้วนะยาเหลือ3กระบอก
เอาละ
ไม่มีปืนอะไรยิงผักเลยไง
ที่มันที่แคบอะดิใช่ไหมเมื่อกี้ โดนลุมเมื่อกี้
กูบอกว่าปืนกูได้แหละไว้ฟาร์มของ
คือต้องไปยิงมันอีกใช่ไหม เนี่ยยิงกันนะ
กระพริบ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 
เนี่ย
All right. Come on.
ถอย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 
ถ้าที่แคบก็หาที่ยืนดีๆก็ได้
Yeah.
อยู่คนละฝั่งเลย
Look, I want to get out of here. How's the signal?
Definitely stronger, but
One more.
one more.
เสียงอะไรวะ
เออ บอกว่าบันมอเหลืออีกอันหนึ่ง บอกว่าบันมอเพื่อน นี่นี่อันนี้เรียนอันนี้อันนี้อันนี้
ไหนวะมึงอันนี้กูไม่รู้นี่มึงอยู่ไหนข้างล่างมันใช้งานไม่ได้วะ
นี่มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้ มีอีกสองอันหนึ่งคืออีกฝั่งหนึ่ง รู้ว่าข้างบนนู้นเออ
ยิงเลยนะ
ดันละ
โอ้ยงานสิงสมอง
อะไรวะเป็นไร
โอ้ยเหมือนโดนสิงเหมือนภาคแรกอะไอ้เหี้ย ต้องหาที่หลบอะยาม หลบไหนดีหลบไหนดีหลบไหนดีไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่ ว่าตรงนี้ทางตันเหรอ
ตันนะเดต้องออกอ่ะ
ซ้ายซ้าย ไม่เชื่อกูโดน
โอ้ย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 แดงแดงแดงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง หลายทางว่ะมันต้องมาทางเดียวเว้ยอย่างเงี้ยตาย
ไอ้สัตว์
โอ้ยอย่ายุ่งกับกู
แดงแล้วกูแดงแล้ว
อย่ามาเด็ดหัวกูนะไอเด็กเหี้ย กระทืบแม่ง หาทางดิยาม เราจะอยู่ตรงนี้นานๆไม่ได้นะลิฟต์อยู่ไหน
Thank you.
นี่นี่
It will take me a moment to sift through the data.
Fine. I'm gonna head back to the cage.
ต้องหาต่อ
จะพาขึ้นไปได้ไงเนี่ยไอ้พวกเหี้ย
Ready when you are, Norton.
เออปิดลิฟต์ให้กูที
อะไรมาส่งอีกแล้วอะไรมาส่งอีกแล้ว
มึงสั่งอะไรไว้เนี่ย
<laughs> ไอสัตว์ส่งทั้งวัน
ไอ้เอิญออกไปรับไป
Yes.
เธอไปเอาเธออะไรไปเอา
There are thousands of signals all
อะไรมาเอาแคบหมูไป กินแคบหมู
far below the planet's surface.
กูอีกแล้ว
To be it. There's an entrance further up
หาให้กูไปเอาแล้วกูก็เล่นเกมอยู่เนี่ย
the site.
Further up the mountain, there's sheer cliffs.
Well, I saw some climbing gear stored below. Santos and I will start setting up at the base of the cliff. Norton, can you make sure Isaac gets out safely?
Sure. Sure, I'll take care of him. And Ellie,
Yeah.
I love you. You know that, right?
What?
แม่งสั่งอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์สั่งทั้งวัน
Isaac, the edge of the cliff.
Got it.
นี่ทำไมตัวกูไปยืนเท่งวะ
ไม่รู้ รู้สภาพอย่างกูมึงดูของกูดิส้มฉะ
Norton, open the cage.
No.
What?
อ้าว
You want to die here, now's your chance.
ขังกูไว้เฉยไม่ยอมเปิดให้ ด้วย
I'm taking control of this mission again.
เป็นกูไอ้แท้กูเอาปืนเป่าหัวแม่งแล้ว
Sam and Ellie.
<laughs>
จริง
ไม่ได้ผัวเมีย
ๆจริงๆกูเอาปืนยัดหัวแล้วเมื่อกี้
เอ้าไม่เปิดให้อ่ะ
เออมันไม่เปิดให้เว้ยเราต้องเปิดเอง
Ellie, can you hear me?
ในเมื่อกูก็เปิดได้อยู่แล้วไม่ยาก เปิดไงวะ
Damn it. It jammed my signal.
กูต้องตีนเหรอ
เออมันกวนตีนด้วย เนี่ยมันแต่งปืนไม่ได้เว้ยแล้วกูเป็นประเภทที่ใช้ปืนแล้วให้มัน auto reload อะ พอมันใส่ไม่ได้กูต้องมา reload เอง อ้าวกูจะไปยังไงเนี่ย ควรจะไปยังไง
เพื่อออกแล้ว
ข้างนอกมีอะไรอ้าว มันเปิดแล้วเหรอวะ
อืม กูเปิดเองเมื่อกี้นะ
ทำไมกูกดไม่ได้วะเมื่อกี้งง
ปกค้างเหรอ
ตอนลงมากูขอให้แม่งโดนอะไรสิงหัวแล้วแดกตายเลยแบบ ของพอบอกว่าดูกันดิ
ไอ้เฮ้ยหน้าตายในยาไรสัส
น่าจะปล่อยตายไปซะ
เป็นไงเพื่อนกูครับเป็นไง
ปืนหายไปละ
ครับจนหน้ามืดแล้วมั้งเนี่ย
ครับจนปืนหายไปแล้วไง หายไปเลยไอ้สัตว์ ไม่มีปืนอันนั้นใช้แล้วอะยาม
เพื่ออะไร
ปืนพัดมาปืนกลเมื่อกี้ไงเหลือแต่เนี่ย
อ๋อทำไมมึงเอาไปทำอะไรวะ
ครับจนปืนหายไง
ใช่เหรอพาร์ทมามันคราฟได้เหรอไอ้พาร์ทมากดเมื่อกี้นะ
ก็มันมีบางส่วนที่แต่งได้ไงไปแต่งพันที่จับอันเดียวแม่งหายทั้งกระบอกเลย เหลือแต่เนี่ย
ไอ้สัตว์ชีวิต
ประกอบไม่ได้ด้วยแม่งเหลือแต่ด้ามจับให้กู
ไอ้เหี้ย เนี่ยชีวิตไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ยเล่นยากกว่าเก่าอีกกู
เออ ปืนไม่แรงเล่นยากไอ้เหี้ย late game แม่งตัวแต่ตัวไม่อึดชิบหายขนาดที่แค่ตัวเล็กเมื่อกี้สีดำยังอึดชิบหายเลย
อึดจัดเลยอย่างเงี้ย ไม่มีพาร์ทมาเจ๊งเมื่อไรแล้วดูกูไอ้ครับทำปืนหายอีกชีวิต ตอนนี้ยาอย่างน้อยเลย เฮ้ยไปได้แล้วเว้ยตอนแรกไปไม่ได้นี่หว่า
ไม่ไปได้ละ
โอ้ปืนหายไอ้ยาม ของมันเยอะอีกแล้ว อ๋อ
มีเลือดปะวะไอ้เหี้ยเลือดกูน้อยกูขาบเลือดแป๊บหนึ่งก็เลย
อืม
เลือดน้อยจัดเลยวะ
ครับ ครับมาเถอะไม่ต้องห่วงตอนนี้ปืนหายทั้งกระบอก
เออต้องคาบเลือดซะหน่อยวะ
ครับเล่นมากไปหน่อยครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปืนหายหรอก
ไอ้เหี้ยมีเลือดสามด้วยนี่หว่า
เลือดสามมาแล้วอ่ะ
เออเลือดสามมาแล้ววะ
กูเลยต้องกลับมาใช้ปืนพกต้องต่อยเหมือนเดิมอีกแล้ว ลำบากกูไหมเนี่ย
ไป
แต่ก็ได้อยู่ เพราะปืนกลกูก็อ้าวเป็นไงล่ะมึงนั่น
อ้าว โอ้โดนจับเรียบร้อยไอ้เหี้ยไอเด็กขี้อ่ะ
กำลังจะสมหน้าแม่งเลยกูโดนด้วยเลย
You wouldn't believe the trouble you saved me.
เออ ไอเด็กขี้อ่ะ ว่าแคบหมูอร่อยเหรอเธอ ไม่ไหวแล้ว
What?
มีเยอะป่ะแบ่งมันยังไงมีถุง แยกแบ่งปะล่ะ
Oh, here he is. The Marker killer, Isaac Clarke. And here we are. The Marker homeworld. You know, I must admit, I almost didn't believe such a place existed. But thanks to your friend, Norton, I finally found it.
That's how they followed us through shock space.
Well, oh, he is a bright one.
All he wants is Isaac. Carver, the rest of us can go home.
อืม
You've got me. Let the others go.
อ้าว
It's a very difficult thing, you know, undoing the damage man has
ไอ้นี่ ดันเอาตัวรอด
ไม่ตัว
done.
คนเดียวซะ งั้น
Everything we touch, we contaminate and corrupt.
เป็นใครวะเฮียเนี่ย
ไอ้ เฮียกลุ่มลัทธิอะไรที่ชอบไอ้เครื่องพวกนี้ไง
The markers had a but we took what should have been a magnificent gift and perverted it.
Jesus, spare us the bullshit.
ไอ้ที่เตาพลังงานอะไรของแม่งไอ้ แท่ง
I've spent an entire lifetime trying to undo the damage man has done.
เรียวๆเม็ด
Fighting EarthGov's ongoing research, liberating the markers from those profane testing facilities. And now,
พวกต้องการพลังงานจาก marker เฉย
I just have one problem left to purge.
เอาไปทำ แชมพูอะ
<laughs>
All of you.
No, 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 no. No, you promised me a ship, Danik. We had a deal.
Yes, I'm sorry about that.
ตายไปซะไอ้เหี้ย
เออ
I can't afford to leave even one of you left
ตายซะ เป่าหัวแม่งเลย
โวย
alive.
กูต้องตีน
ตุ้ม
Misleading you.
เออข้อหากวนตีนตายไปซะสวย
เฮ้ยโอ้โหมึงปกป้องทำไมวะเว้ยไอ้แซกไอ้สัตว์มึงพระเอกที่ผายเลยวะ
โอ้ช่วยแม่งใหม่วะ เอ้ย
เฮ้ยทำไมกูมีปืน
นี่เอาระเบิดไปซะแล้วก็ตายไปซะ
Did that get him? Here!
เฮ้ยลินปืนพกมึงอะ
เฮ้ยโหสุดยอดเอาปืนพกกูคืนมา แล้วกูต้องทำยังไงกับมัน
นี่ไง
นี่ไงไปปลุกแม่งมาก็ตื่นดิต้องวิ่งแล้ว
ไอ้สัตว์นี่ไง โอ้โห
ต้องวิ่งแล้ว มัวจะยืนที่อะไรล่ะครับไปดิครับ
ไอ้เหี้ยนี่อึ้งเหี้ยอะไร ยืนอึ้งเหี้ยอะไรของมึง
แม่งจากศัตรูกันพวกเดียวกันโดนดู
โอ้ยแม่โดนแดกเลย
ด เฮ้ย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 
จะบอกนะให้สู้อ่ะ
ก็น่าจะต้องสู้แหละ กูกิ้งก่อนแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่ กูจะสู้กับมึงยังไงบอกกูก่อนยาก็ไม่มีของก็ไม่เหลือ
เออต้องยิงตรงไหนวะกูต้องยิงตรงไหนวะ
น่าจะยิงตอนมันกำลังจะดูดหรอมั้ง
นี่ไง
นี่ไง เฮ้ย sniper เฮ้ยดูดมันจะดูดต้องยิงยิงหรือดูด สวยโอ้ sniper กู
sniper เป็นไงล่ะ <laughs> ของดี นี่อะไรเนี่ย
ต้องยิงไข่ทิ้งด้วยดีกว่า เอ้ยสไนปี้
นี่ sniper สองนัดไอ้เหี้ยล่วงเลยอ่ะ
ไอ้โดนดูดโดนดูดโดนดูด แล้ว
ไอ้ลิ้น
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เกือบไอ้เหี้ย
เว้งอุ้ยกระสุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือมันเหมือนมันเป็น one shot แต่หยาม
ไอ้ลิ้นต้องชุบกู
มึงล้มก็ไม่บอกจะเงียบทำไม อ่ะไม่ต้องละ
ตายคู่เหรอ